มึงทำถูกแล้วมึงตัดสินใจถูกแล้วเว้ย
ปล้นด้วย
เองไปออกตัวให้ผู้หญิงด้วยเหรอ
คือเขาโยนมาให้เราเลยจริงๆเหลี่ยมแม่งไปเลยก็ได้นะไม่ต้องให้ไอ้เหี้ยถ้า
ไม่ แล้วแม่บีคิดว่าไหวไหมสัปดาห์ละ1.5 ล้านได้ไหม
ให้ไปตีอะไรวะกูลืม
เกาะยังต้องแบบเหลือเท่าไหร่เองยัง
ดีแล้วเพื่อน
ต้องแบบ
ดีแล้วที่ทำแบบนั้นเพราะว่าตีกันไปอะมัน 50M อยู่แล้วไงเพื่อนดีแล้วดีแล้วเพราะเราต้องเอารถประมูล
ดีแล้วพี่ดีแล้ว
ดีแล้วดีแล้วมึงทำถูกแล้วเว้ย
ทำถูกนี่แหละผู้หัวหน้าแก๊งที่ดี
ใช่เฮียมึงทำถูกแล้วมึงตัดสินใจถูกแล้วเว้ย
โทษทีพี่โทษที
หลุยมานี่ดี
ไอเลียวเพื่อน
มานี่มานี่มานี่
ให้ต่อไปนี้ก็ให้ตรงนี้มันเป็นบทเรียนไป ก็ที่หลังก็อย่าปล้นกันแค่นั้นเอง
ก็คือ เฮียบอกให้ไปฟาร์มก็คือไปฟาร์มไม่ใช่ไปปล้นเว้ย
เฮียโก
จริงๆอะมึงปล้นได้นะมึงถาม
เจซิเวอร์
มึงถามไอ้เขือก่อนเว้ย
พี่เปียก
เดี๋ยวเราปล้นผิดตัวนี่ไม่ต้องปล้นเลยดีกว่า
ไม่ ของมันมีของมันดูของก่อนมันไม่ให้ปล้นอยู่แล้ว
พี่เฟรม พี่เฟรมก็พูดถูกนะ
ถ้ามึงมีของอะมึงปล้นไปเถอะมึงอยากเล่นอะไรมึงเล่นเลย
อืม
อันนี้มึงแบบไม่เหลือเฮียอะไรเลยอะเนี่ยเอาจริงๆนะไม่ต้องเป็นไดมอนด์เฮดหรอกแค่ซิกซิกเรียกเราไปสภาเนี่ยยังต้องจ่ายเลย
เข้าใจนะต้องเข้าใจอยู่
Tier 2อะมันเผื่อแม่งชนะ35ด้วย ตีเผาของเราก็หมดโดนย้ำว่าไงครับ อะไรนะ
แล้วมันรู้ได้ไงว่าเป็นไอเมอะ
อืม
อยากรู้อ่ะมันรู้ได้ไงว่าเป็นไอเมพวกไอ้ตั้มมันรู้ได้ไงวะ
ใช่เหรอเขาพูดอย่างนั้น
ไอ้คือไอเมเกมเหรอ
พี่เลยพี่
โดนจับโอ้โห
ครับลีโอน้อง
ก็คือผมอยากจะบอกว่า
แล้วผู้หญิงเขามีแก๊งไหมแต่พี่ถามเขาเองโอเค เปียกบอกว่าตอนที่พี่คุยกับเปียกคุยกับเปียกแล้วเหรอหรือไอ้เมบี
ใช่คุยแล้วครับใช่ที่ผม
เปียกบอกว่า
ไปปล้นด้วย
เองไปออกตัวให้ผู้หญิงด้วยเหรอ บอกว่ามาลงที่แก๊งคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ฮะไม่ใช่ผมไม่ได้ออกตัวอย่างนั้นผมไม่ได้ออกตัวอย่างนั้น ผมถามผมบอกว่าแก๊งเขาเพิ่งขึ้น
เอา เอาง่ายๆกูพอรู้มาแก๊งผู้หญิงอะตอนที่โดนไดมอนด์เฮดเรียกมาเขาบอกว่า SMD บังคับให้เขาปล้น คือเขาโยนมาให้เราเลย แต่กูเข้าใจฝั่งเขานะ แต่ก็แค่ก็ต้องผิดใจกับเราแค่นั้นเองก็ลองถามดูดิ
ใช่เหรอ บังคับปล้นเลยเหรอ
ไม่หมายถึงแก๊งตัวผู้หญิงเนี่ย
ไม่หมายถึงว่าเขาออกลูกนั้น
ใช่เขาออกลูกบอกเขาบอกไดมอนด์เฮดว่า SMD อ่ะบังคับเขาปล้น เราไม่เปรียบเทียบเป็นคนนะ เพราะว่า
อืม
ก็คือ SMD แค่นั้นเอง พอไอ้เปียกกับไอ้ตั้มมั้งไปถามว่าเออปล้นทำไมเขาก็ชี้ว่า SMD อ่ะ บังคับ
มัดมือชกเลยไปเฮีย
ประมาณนั้นเขาตัดสินใจแบบนั้น ก็แสดงว่าเขาก็ต้องผิดใจกับเรา แค่นั้นเอง
แต่แรกแรกอะเขาที่เขารอดถูกไหมพี่ แต่เขาต้องผิดใจกับเรา ไม่รู้ว่าเขารอดหรือเปล่านะ
รอดนะจะรอดมันโยนความผิดมาให้ MD
เออแต่ใช่แต่เขาโยนอะเขาเลือกที่จะโยนอะ
ไปเก็บกับผู้สาวไหมพี่4.5 ล้าน
อืมใครยังไม่รู้เลยแก๊งไหน
อุ้ยทำไมวันนี้มันร้อนขนาดนี้ไอร้อนมาจากไหนวะเหี้ย เออก็มันก็ถามว่ามันผิดไหมมันก็ไม่ผิดหรอกเฮีย
ไอ้ที่ต้องจ่ายตั้มมันอะ
การที่แบบว่า
แต่ว่ากูน่าจะขอคุยกับตั้มอีกรอบหนึ่งอะ น่าจะ
การที่แบบว่า
ลดได้อยู่อะ
มันจะต้องแบบว่าใช้เหลี่ยมอะไรเงี้ย
จริงๆคือ5 ล้าน
แต่อันนี้ก็เขาก็ยอม
เพราะว่าตอนที่แทงบอลอะ
หักเราไง
กูให้รถมันคืนคันนึงบวกเงินอีก2 ล้าน
อันนี้คือยอมหัก
ถ้าได้เข้าไปคุยสภาแล้วก็ต้องตามนั้นอ่ะ
ไม่เข้าใจเข้าใจ
อยู่ที่ว่า
มึงไม่คุย
จะเอาตัวรอดแบบไหนแค่นั้น
ไม่ต้องเข้าสภา
เข้าใจ
มันจะง่ายกว่านี้
ไม่
จริงๆเหลี่ยมแม่งไปเลยก็ได้นะไม่ต้องให้ไอ้เหี้ยถ้าคุยข้างนอกนะก็พูดว่าจะให้ มีของ
เอออย่า
เออเหลี่ยมเหลี่ยม
ตอนนี้อยู่ใช่ป่ะแต่วันนี้มัน
อยู่ที่เหลี่ยมอะ
จริงๆอ่ะเราไปคุยข้างนอกอ่ะเรา
พี่รอนเพราะพี่เป็นริม
แต่นี้ในสภาแล้วอย่าไปต่อเลยมาก
เรื่องถึงสภามันก็คืนคำไม่ได้
เฮียไม่จบกับกูทีสัส เฮ้ยสาวๆแม่งมองกู เปลี่ยนไปหมดแล้วเฮีย
แล้วแม่บีคิดว่าไหวไหม7 ล้าน
ผมต้องขอแบบขอยืมพี่ก่อนแล้วผมผ่อนจ่ายพี่อะ
โอ้โห
เพราะผมก็ไม่มีเหมือนกันนะตอนเนี้ย
มันเติมมันต้องฟาร์มหนักจริงๆนะ
เนี่ยกาชาเข้ามาแล้ว
โอ้ยผมมีเงินที่ไหนล่ะ
สัปดาห์ละ1.5 ล้านได้ไหม
สัปดาห์ละ1.5 ล้าน
ใช่ รวมส่งมึงต้องขยันกว่าคนอื่นอ่ะ
แป๊บนึงนะ
อ่ะถ้ามึงทำได้ พี่เอาแค่5 ล้าน เอ้ยพี่ช่วยแค่2 ล้าน3 ล้านแล้วกัน เพราะว่าต้องให้มัน7ช่วยสุดๆเลย3 ล้านมึง4 ล้าน
สัปดาห์ละ1.5 ล้าน 1.5 ล้านได้พี่พร้อมส่งเงินแก๊งถูกปะ
ใช่ครับ
ก็ตกประมาณวันละ350,000แต่รถส่วนตัวผมจะยังไม่มีสักพักเลยนะ
เข้าใจมันจะมีได้ไงก็มึงไปปล้นอ่ะ
โอเค
พี่ช่วยมึงตั้ง3 ล้านเนี่ยมัน
ไม่ต้องช่วยผมก็ได้พี่เดี๋ยวพี่ออกให้ผมก่อนเดี๋ยวผมจะให้พี่ให้คืนพี่หมดเลย
อย่าเลยมันจะเป็นหนี้ก้อนใหญ่แล้วมันก็จะไม่เสร็จมันจะช้ากว่าคนอื่น มีตอนไหนแล้วอยากคืนค่อยคืน แค่นั้นเองแต่กูช่วยมึงแค่3 ล้าน
ได้พี่ ก็สัปดาห์ละ1.5 ล้านแหละ
เหี้ยน้ำตาไหลกันตึม ช็อตนี้
มานั้น แยกย้ายกันฟังก็ได้ปะ ก็อย่าปล้นอีก
ไอ้คนดูน้ำตาไหล
จริงมันปล้นได้ไม่มีใครห้ามเลยถ้ามีของ เอาจริงเดี๋ยวหลังประมูลอ่ะมึงอยากปล้นอ่ะมึงปล้นให้สาดเลย
นี่ขอโทษทุกคนด้วยนะครับขอโทษทุกคนด้วย
ไม่อยากมีพี่
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
อยากมีพี่
แต่มันต้องรีบหน่อยนะเพราะว่ารถประมูลวันที่30นะแป๊บเดียวนะเว้ยจริงๆแป๊บเดียวก็สิ้นเดือนแล้วอ่ะ
ไอ้เหี้ยกำลังซึ้งเลยสัตว์น้ำลายติดคอ
เพราะว่ากู ตั้งความหวังไว้สูงอ่ะ
มันก็เหมือนคำที่ตอนเคยพูดอ่ะ อันนี้เรายื่นดาบ ให้ไดมอนด์เฮดอีกเล่มหนึ่งเพื่อมาแทงอ่ะ แล้วก็ช่วงนี้ก็ถอดสูตรก่อนก็ได้นะ มันเอาหมดนะไอ้แจ็คอ่ะบอกก่อนนะ มัน
ไม่จำเป็นต้องถอดสูตรก็ได้เพื่อนมันรู้
มันไม่ได้ฟาร์มนะ
ถอดสูตรแล้วมันรู้
ถ้าไม่ได้ใส่สูตรก็โดนเหมือนกัน
ลืมไป
ไอ้เขืออยู่ปะไอ้เขือมันไปเหมือนหน้าแลนอ่ะกูไปเจอมันตอนเช้าอ่ะ เฮ้ยมึง MD เปล่า แล้วกูอยู่บนรถแล้วไอ้เขือใส่ชุดอะไรไม่รู้อ่ะปลาฉลามอะไรของมันอ่ะ
เอาง่ายๆมันไม่ได้โดนบินอีกกูจะบอกให้ถอดแท็ก SMD กันสักหน่อย <laughs> ลืมไปโดนบินอันนี้
ก็ระวังมันด้วยแล้วกันมึงอย่าไปอยู่ใน EP มันนะเว้ยพยายามจะเหม่อได้ แต่ไปเหม่อกับที่สภาแล้วกัน
อย่าไปอยู่ใน EP มันนี่คือยังไงอ่ะเพื่อน
มันแทงหมด
ไอ้ตอน
ว่า
อย่าไปอยู่ใน EP มันนี่คือยังไงอ่ะเพื่อน
ก็อย่าให้มัน
อย่าไปติดคลิปอ่ะเหรอ
ใช่
แล้วมือแป๊บเดียวแตก
ไปอยู่ใน EP มัน แต่เราอยู่ไปแล้วเนี่ย EP มัน EP 1เลย
กูขึ้นก่อนเลย EP 1
อ่ะเดี๋ยววันเพื่อนส่งเงินอีกทีวันไหนวันที่9ใช่ไหม
11
11
โอ้โห มันจะช้ากว่าคนอื่นนะ
เรามี story มันก็ต้องเวนั้นแหละเพื่อนเราไม่ได้มีของมี story นี่
10ไม่ได้เหรอ
ก็ถ้าเล่นแล้วมันก็ต้องเวนี่แหละเพื่อนตัดสินใจให้น้องไปฟาร์มแล้วอ่ะแค่2 วันเอง เราไม่ได้มีของที่จะพร้อมเล่นเราก็ต้องเอาเงินคนนู้นคนนี้ติดบินกันละนาว เคลียร์บินกันเสร็จหรือยังอ่ะ
มึงเชื่อไหมว่ากูหมดไปตั้งหากอ่ะ 20M นะ
ก็เป็นเศษอ่ะ 40M เหลือ0เงินแดงอีก8 ล้านเหลือ0
ไป
แล้วก็ติดบินอันนี้ยังไม่รวมค่าติดบินตำรวจนะ ก็ยังไงก็มากกว่า 10M
แล้วของกูเงินส่วนตัว อ่ะเผื่อให้มา11แล้วกูเอาไปซื้อบัตรประกันให้น้อง ตอนแรก 3-4M และล่าสุดก็ยืมมา2 ล้านกว่า
ก็ 70M มาโดยประมาณนะไม่เกินนี้
ประมาณนั้น
60 ถึง 70 story นึงอ่ะ
มันเจ็บจริงๆนะเว้ย ก็ประมาณนั้นแหละ เดี๋ยวมีเบอร์บาทปะแล้วตามให้หน่อยดิใครยืมรถของกูไปกูต้องขายนะ ขายรถขายโน่นขายนี่ เพราะว่าจะเอาเงินมาประมูลอ่ะ
ผมบอลเลอร์คันนี้พี่
บอลเลอร์เก็บไว้ใช้เลย
เพื่อนเดี๋ยวนี้มีเลขามานั่งเฝ้าแล้วเหรอเพื่อน
ไม่ใช่ครับ
เลขาฮันนี่ครับ ฮัลโหลครับคุณเลขาฮันนี่
ไม่ตอบคุณหรอกครับคุณไม่หลอกพอแล้วมันต้องเป็นคนอย่างผมครับพวกบัตรซบพวก
500 ดาว
พี่บัตรประกันมันใบเท่าไหร่นะพี่เฮเล่
สภา450,000ไง
ใบสองประมาณแสนสองแสน
ประมาณ200,000 200,000
200,000
แสน
คนดูไอ้เหี้ย
ยังไม่ทำอีกเหรอริโอ
เต็งหน่อยสัตว์
ถามเฉยพี่
ไม่ได้มาไงเมื่อวาน
200,000หน่อย
เราคนดูล้ออีกเราคนดูเล้า
ผมไม่เออเลย
ถ้าเรานับจริงๆอ่ะยังไม่ได้รวมค่าบัตรประกันอีกเนาะหนักจริงนะ
ใช่
story หนึ่งหนักมากเผาของแบบเผาจริงๆเลย
ประกันปืนไป700,000
เหมือนเริ่มใหม่แต่แค่มีอาวุธอยู่แล้ว
ก็ เอาง่ายๆแต่ก่อนที่ตีกันบ่อยๆอ่ะก็นั่นอ่ะแป๊บๆเงินหายแป๊บๆเงินหายแป๊บๆเงินหาย
อันเนี้ย มึงฟังกูนะ อันเนี้ยเราไม่ใช่ว่ากูจะพูดให้พวกมึงยอมเขา
500 ดาวแค่พี่น้องโอ้โห
ไม่ใช่มึงแผ่วแบบแม่งอะไรอย่างเงี้ยแบบคิดไปเองอ่ะ กูไม่แน่แบบจะให้พวกมึงยอมเขานะกูอยากให้พวกมึงมีไฟเว้ยในการฟาร์มเราทำมาของทุกคนอะส่งเงินทุกคนเลย มึงอย่าคิดน้อยใจว่าทำไมกูส่งกูยังเป็นอาวุธปากหลามอยู่เลยวะอะไรอย่างเงี้ย มึงอย่าลืมนะเว้ยว่าเราเพิ่งจบมา มันก็เลยต้องเหนื่อยเล่นก็เล่นด้วยกัน เหนื่อยก็เหนื่อยด้วยกันถูกปะ หายก็หายด้วยกันแค่นั้นเอง
เสียงใครกินอะไรวะ
เสียงกู ข้าวไข่เจียวหมูสับ
เหมือนหมาเล็มเหมือนหมาเล็มกระถางข้าวมันเลยอะ
เพื่อนกันเขาจะไม่หักหน้ากันนะครับ
โอ้โห
ไอ้กูแค่บอกว่าเหมือน
คิงมึงให้กูเกิดหน่อยดีคิง
พี่ได้ลงชุดมินเนี่ยนให้ผมได้ไหมครับ
รู้มือ
ใช่ ไปเอามาดีมันก็ไปเอาแล้วมันก็ไปส่งให้เขาดิก็เสียค่าไป หามาดิ
โอเคพี่ได้
เก็ตแล้วก็เสียตังค์ประมาณแสนสองแสน
ชอบพี่นะครับรักนะครับรักนะขอจุ๊บหน่อย
ลีโอครับพี่อยากจะบอกว่ารอบนี้ปล้นอย่าปล้นนะอย่ามึนนะพี่ขอเลย
โอเคครับพี่
เขาชอบพี่นะเขาจะทิ้งตอนมาหาพี่เฮ้ยเอาดี
โดยเฉพาะมะเขือสเต็ปโหดอ่ะ
อุ้ย
ตัวดำเลย
ไม่ไปพูดพี่กับพี่ผมอย่างนั้นนะ
เฮ้ยจริงไหมเนี่ย
คนดูบอกว่า
ตอนดู
บอกว่า ฟาร์มเหนื่อยๆก็หาปล้นให้หายเหนื่อยแค่นี้เอง
พี่สบายใจอ่ะ
ตอนดูโตขึ้นนะ
ฟาร์มได้มาประมาณ200,000เสียเขา7 ล้านเลยสบายใจ
SMD กูเริ่มกันมาจากวันละปีในทุกๆอย่างที่พวกเรายังมี SMD ยังมีเพื่อนทุกประสบการณ์ ไม่เป็นใจแค่ SMD เรากอดกันไว้แม้ล้มกี่ครั้งก็ไม่เป็นไรเรื่องเมื่อวานเป็นแค่อดีตที่ทำแรงกัดฟันกูไม่เคยเสียใจยินดีที่เราได้รู้จักกัน SMD ไม่ SMD กูเริ่มกันมาจากวันละปีในทุกๆอย่าง